สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวงาน ยุธนาวีแหลมงอบนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่สอง ท่าเรือเก่าอยู่ด้านนู้นครับ รถผมจอดอยู่ในนู้นนะครับ มาเดินมาครับ ไปถึงงานแล้วเนี่ย คืนที่สอง สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวงานแหลมงอบนะครับ ยุทธนาวีแหลมงอบคืนที่สองครับ รถจอดไกลมากอยู่นู่นแหละครับสุดทางแล้วแหละ มันไม่มีที่จอด ไม่ต้องดับนะครับไปแล้ว
คนกินประจำกันเขากินมา
ก็เริ่มกลับแล้ว เราเพิ่งมา รถเต็มครับตอนนี้มันมีที่จอดเลย จอดนู่น หน้างาน มีรถรับส่งนะครับ จาก ตรงหน้าโรงเรียนแหลมงอบ มีรถรับส่ง เข้างานแล้วครับ ร้านค้าเยอะคนก็เยอะ ยิงปืน สั้น20ปืนยาว40 บาท อะไรเล่นอยู่นั่นของเด็ก นาฬิกา
เอาเลือกกันเลยนะจ๊ะเลือกกันเลย มาแล้วแวะเลยครับหยิบลองใส่กันตามสบาย
99 บาท น่าใส่เนาะ99
เลือกกันได้เลยจ้าถูกอกถูกใจแล้วไปซื้อนาฬิกาขาย 99 บาทครับ ขายกันไม่แพงนะลูกค้าเพราะว่าเราขายถูก ลองกันเลยนะ แล้วไม่ได้มีแต่แว่นตานะครับแว่นยายก็มีนะ
หวังว่าปีหน้าท่านผู้บริหารโรงเรียนจะส่งมาอีกนะมาแสดงแบบนี้นะฮะ
อืม
จองแล้วกันเรียกว่าจองนะคะจองโรงเรียนชุมชนแหลมงอบเลยนะคะทุกปีนะคะ
ทำให้ จองเอาไว้ ใช่ นะครับนี่ด้านหลังของเราเสื้อสีฟ้าก่อนที่จะมีนักดนตรีของเราต่อไปการแสดงต่อไปจะเป็นอะไรครับพี่ตูน
เรียกว่าเป็นการเปิดเวทีเรียกน้ำย่อยก่อนศิลปินเราจะขึ้นเล่นดีกว่า
นะฮะ ศิลปินหลักของเราค่ำคืนนี้คือคุณหญิงทิติการ
เหมือนกับที่ วัดบุรพารามทาง
ใช่ค่ะ
ต้องตั้งหน้าตั้งตารอเลยเมื่อกี้เก้าอี้ยังผมดูเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่าแสงไฟเอายังพอเหลืออยู่นะ
เจ้าเดียวกันป่ะเนี่ย หรือไม่ได้เหมือนเจ้า
เอามาให้
ฮะดูแล้ว
เดียวกัน
พี่หรือเปล่าลูกเอาส่งมาให้พิธีกรหรือเปล่าคะเอา
ดูแล้วยังเหลืออีกไม่กี่ที่นะครับ
วิ่งหนีเลยคน
ต้องรีบๆกันหน่อยนะแต่ช่วงนี้นะครับใครจะบันทึกภาพเรียนเชิญบันทึกภาพทางด้านฝั่งซ้ายเราเลยและถ้าหากว่าใครมางานนี้ยังไม่ได้ไปสักการะบูชาเสด็จเตี่ยยังไม่ได้ไปไหว้ขอพรเสด็จเตี่ยถือว่าท่านยังมาไม่ถึงนะครับ
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะมีกิจกรรมมากมายเลยนะคะภายในงานนะคะที่จะให้ท่านได้ชมชิมช็อปแชะนะแล้วก็เที่ยวกันนะคะเยอะแยะมากมายเลย
ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่
รูปด้วยใช่ไหม
การสักการะ เสด็จเตี่ยนะคะตรงพระสยามเทวาธิราชนะคะ
ครับ
ก็เปิดให้ไหว้ให้สักการะบูชานะคะ แล้วก็ไหว้ขอพรกันได้
ครับ
เวทีใหญ่
นะคะสายมูก็ต้องห้ามพลาดดิฉันได้ยินข่าวนะคะจาก
ใช่ ครับ
ทีมงานแล้วกันเนาะของอำเภอแหลมงอบนะบอกว่าท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆ
ฮะ โอ
ขออะไรเนี่ยนะคะสัมฤทธิ์ผลเลยนะคะตรงพระสยามเทวาธิราชนะคะ
้ ครับ
อยู่ตรง
ตราด
ค่ะ
จังหวัดตราดจะจัดงานนี้จัดหลายวันมากจัดมากกว่าที่กองทัพเรือจัดอีกนะฮะคือกองทัพเรือจัดอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับงานนี้เช่นเดียวกันครับงานยุทธนาวีเกาะช้างแต่จัดเพียงแค่วันเดียวคือวันที่17นะครับอยากให้ทุกคนมีความรู้สึกภาคภูมิใจไปกับเรานะไม่ใช่แค่เพียงทหารเรือเท่านั้นนะครับแต่ที่ผมยังเน้นย้ำอยู่ตลอดว่าไม่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดจะสลักชื่อในพระวรากายของพระองค์เสมือนกับเสด็จเตี่ย
ค่ะ <laughs> นะคะ ค่ะ ค่ะ
เสด็จเตี่ยเนี่ยนะใต้พระอุระหรือว่าใต้ท้องของพระองค์เนี่ยท่านสลักเอาไว้ว่าตราด
โอ้โห
112เนี่ยเสด็จเตี่ยเนี่ยที่ทุกท่านเห็นกันอยู่เนี่ยทางด้านซ้ายมือหรือทางด้านขวามือของท่านนะท่านสลักชื่อคำว่าตราดครับตราด112เอาไว้ใต้พระอุระของท่านแล้วก็ให้กับทหารเรือที่พระองค์ชอบพระองค์สนิทบอกว่าต้องสลักกันไปสักชื่อกันไปเลยว่าตราด 112
ค่ะ เราจึงได้เห็นเรื่องเล่านะคะของรอยสัก
ใช่ ครับ
รศ112ใต้พระอุระคือใต้อกขอไปนะคะ
ใช่ครับ ใต้อกของ
ใต้อก
ใต้อกของพระองค์นะดังนั้นแล้วที่ผมต้องเน้นย้ำตลอดคือไม่มีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดจะสลักชื่อคำว่าตราดไว้ในร่างกายพระวรกายของพระองค์ก็เหมือนกับเสด็จเตี่ยดังนั้นเสด็จเตี่ย
ใต้ นะคะ ค่ะรับรองว่า ถ้าเกิดความตั้งใจของเราไปนะคะสำเร็จอย่างแน่นอนจังหวัดตราดนะไม่ได้จัดงานยุทธนาวี
ครับ ครับ
ที่วัดแหลมงอบที่เดียวนะ
ครับ
ในวันเดียวกันนะคะ 17 มกราคมนะคะ ก็มีการจัดงานที่เกาะช้างด้วย
อ๋อ
นะคะ ก็เป็นการจัดงานพิธีบวงสรวงนะคะแล้ว
ร้านค้าชุมชนนะ
ครับ
ก็พิธีรำลึกถึงวีรชนนะคะของทหารเรือไทยนะคะใน
ครับ ฮะ
วันยุทธนาวีด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับก่อนที่จะมีการแสดงก่อนที่ท่านจะเห็นเนี่ยจะมีการถ่ายทอดวิดีทัศน์ด้วยเป็นวิดีทัศน์ของการรบของยุทธนาวีที่เกาะช้างของเราในครั้งนั้นนะเราก็เห็นได้แล้วนะว่าเรือของเราในการต่อสู้กันครั้งแรกและครั้งเดียวของราชนาวีทหารเรือเราไม่เคยไปรบกับใครครับ
ค่ะ
เราไม่ได้เคยไปเอาเรือมาต่อสู้กันเหมือนในเกมมิ่งหรือว่า อเมริการบกับญี่ปุ่นเราไม่เคยทำแบบนั้นแต่เราเคยทำอยู่ครั้งเดียวที่จังหวัดตราดใช่ไหมที่เรารบกับฝรั่งเศสดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของทหารเรือเป็นอย่างยิ่งจึงเรียกชื่อนี้ว่ายุทธนาวีที่เกาะช้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและการรบครั้งนั้นนะคะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้แต่ทหารฝรั่งเศสล่าถอยเพราะยอมนะคะในความเสียสละความกล้าหาญสู้อย่างสุดกำลังของทหารเรือไทยนั่นเอง
ฮะ ใช่ ครับ ใช่ครับถึงแม้ว่าเรือรบของเราจะจมนะสามลำจะจมลงอยู่ใต้ท้องทะเลตราดของเรานะครับ
ค่ะ
แต่ ชีวิตของเขาทหารเรือเนี่ยยังคงอยู่จารึกไว้ตลอดนะครับในหัวใจของทหารเรือเสมอนะครับถ้าหากว่าใครได้ไปโรงเรียนในเรือนะครับสมุทรปราการก็ลองเข้าไปดูนะมีอนุสรณ์เรือธงธนบุรีอยู่ก็จะมีรายชื่อนะครับทั้ง36ท่านเนี่ยนะอยู่ในโรงเรียนธนบุรีนะครับที่ได้สูญเสียกันไปทั้งหมดนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ซึมซับนะแล้วก็ภาคภูมิใจไปกับการรบในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพียงแค่ทหารเรือเดียวที่มีความภาคภูมิใจพี่น้องชาวตราดเองก็ต้องร่วมด้วยกับความภาคภูมิใจท่านผอ.การท่องเที่ยวบอกด้วยนะพี่ตูนบอกว่า ทหารเรือเนี่ยรบ
ชีรประวัติ เรือพระร่วง ในเรืออะไร เรือ มงกุฎราชกุมาร ป้อมปืน นี่เรือสำเภา
พร้อมนะ
เรือเหลืองสมบูรณ์ธนบุรี
ผู้อำนวยการโรงเรียนหัตถการมณค่ะ และรองผู้อำนวยการโรงเรียนนางสาวอรพันธ์อภินคันฉัตรค่ะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเรามาโดยตลอด และขอขอบคุณ